พี่เวียร์อดีตคนรักเบลล่ายอมรับคบกับสาวผมสั้นไม่เคยปิดบังขอแค่ความเป็นส่วนตัว ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ มีข่าวออกมาว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกหนุ่มชื่อดังทางช่อง 7 อดีตคนรักของเบลล่าราณีได้ควงสาวหมวยเที่ยวภูเก็ตและยังมีภาพขณะที่ทานข้าวด้วยกันอย่างหวานชื่นออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันแต่หลายๆคนก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานหรือไม่โดยล่าสุดมีรายงานว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาเปิดใจยอมรับแล้วว่าก็เป็นไปตามภาพที่หลายคนได้เห็นกันกำลังคุยกันอยู่รู้สึกตกใจที่ภาพออกมาส่วนใครที่อยากถ่ายรูปก็มาได้เลยไม่ต้องแอบเพราะใช้ชีวิตปกติไม่ได้ปิดบังเพียงแค่อยากได้ความเป็นส่วนตัวเพราะว่าสาวคนดังกล่าวไม่ใช่บุคคลสาธารณะงานนี้บอกเลยว่าทำเอาบรรดาแฟนคลับหลายคนถึงกับอกหักกันเป็นแถว